New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะบวก8และไอคอนแบบฟรีๆ แค่ทำ mission ก็ได้ไปครอบครองทันทีครับ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องในเกมพบลียง ดาวรุ่งหลายคนเล่นดี และผู้เล่นก็เข้าใจปรัชญาของเทนฮากมากขึ้น ทำให้แฟนๆรู้สึกมีความหวังกับแนวทางที่ชัดเจนของทีม ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเลือกเป็น all หรือทุกคลิปที่มีอัปเดตเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปไปมาๆนักเตะแต่ละคนก็คว้าโอกาสไว้ได้ดีมากๆ จากที่พวกเขาได้รับ บางคนแฟนบอลไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเล่นดีขนาดนี้ครับ บางคนอาจจะมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมที่อยากพิสูจน์ตัวเอง ในฐานะทีมชุดใหญ่ แล้วบางคนทำให้เห็นว่าน่าให้กำลังใจแค่ไหนกับสีหน้าแววตา และการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีม เอริคเทนฮากใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่แล้วเกือบทั้งหมด 11 คน เปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตูมาเตโควาลงมาและอันโตนี่ได้ออกสตาร์ทที่เหลือยังเป็นชุดเดิมจากเกมแรกชนะลีดวานบิสซาก้า วาราน มาร์ติเนซ และอาวาโร แฟร์นันเดสยืนเป็นแผงเกมรับ ตรงกลางมีคอบบี้ไมนู เมสันเมาส์ และฮานิบาลเมบี้ ด้านบนก็เป็นอามัดเดียโล และซานโชยังลงหลุมเหมือนเดิมครับ ต้องบอกว่าพอได้เห็นมาเตโควาเล่นทั้งเกมแล้วโดดเด่นมากๆ และนิ่งพอที่จะยืนระยะได้ยาวๆ จากการยืมตัวไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ปีที่แล้วกับสปาร์ตาปรากและพาทีมคว้าแชมป์ได้ ทำให้เขาเติบโตขึ้นจริงครับ การเซตบอลจากแนวหลังนิ่งมากๆ หลายครั้งจ่ายได้เปรียบทำให้เพื่อนแกะ pressing ออกไปได้เลย และลุ้นถึงหน้าประตูอีกฝั่ง การออกมาเล่นลูกโด่งและนอกกรอบก็ทำได้ดี หลายๆคนเชียร์เขาได้ลุ้นขึ้นมาเบียดเป็นมือ 2 หรือมือ 3 หลังอังเดรโอนาน่าย้ายเข้ามาร่วมทีม มาเตโควาเป็นนักเตะคนเดียวของยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนครับที่ลงเล่นครบ 90 นาทีเต็ม กองหลังโดยรวมผมชอบความเป็นพี่ใหญ่ของราฟาเอล วารานที่คอยดักจังหวะสำคัญ ทั้งลูกบนพื้น ลูกโด่ง ป้องกันพื้นที่ในกรอบเขตโทษ ไม่ให้ลียงเข้าไปง่ายๆ แถมยังออกบอลขึ้นหน้าทิ้งหลังลายได้เปรียบ 2-3 ครั้งช่วงต้นเกมยูไนเต็ดเล่นดีมากช่วง 15 นาทีแรกครับ คล้ายๆกับเกมเจอลีดส์เหมือนมีแรงฮึดในช่วงที่คู่แข่งยังไม่ได้ตั้งตัว กองหลังและกองกลางมีส่วนร่วมมากพอควร ขณะที่ลิซาโดมาร์ติเนสมีช็อตแกะ pressing หล่อๆจากแดนตัวเอง เข้าบอลชิดปิดช่องไม่ให้ผ่านง่ายๆ ส่วนวานบิสซาก้าพยายามผ่าน1ต่อ1ลากตะลุยและเติมเกมครับ บางครั้งฝากบอลไปที่เพื่อน เพื่อนไม่จ่ายกลับมา บิสซาก้ายังคงมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ที่จะพัฒนาจุดอ่อนของตัวเอง ซึ่งแฟนๆรอให้กำลังใจเหมือนเดิมแดนกลางคอบบี้ไมนูยังเด่นเหมือนเกมก่อน วันนี้มีช็อตพยายามแหวก2แหวก3ทำให้เห็นแบบโตเกินอายุ ปกป้องหน้าแผงกองหลังคอยช่วยเชื่อมบอลกับปีกและแบ็ค ไมนูยังโชว์ความแข็งแกร่งครองบอลเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้เปรียบ ให้บอลฉลาดหลายครั้งครับ เขาต้องซ่อมงานให้ผู้เล่นแดนบนด้วย เหมือนทำหน้าที่หลายอย่างในเวลาเดียวกันทั้งเชื่อมเกมและรับผิดชอบเกมรับ เขาแย่งบอล2กลับมาครองและดึงช้าดึงเร็วคุม tempo ของเกม วันนี้เมสันเมาส์กับฮันนิบาลเบบี้อาจจะยังไม่เด่นเท่าเกมที่แล้ว แต่ว่าฮันนิบาลก็ช่วยตรงกลางได้เยอะ กับพลังงานของเขาในการบีบ pressing และเชื่อมเกม เป็นผู้เล่นแดนบนซะอีกที่ใช้โอกาสมากเกินไปครับ บางทีก็มากจังหวะ บางทีก็ยิงไม่คมกันเอง ส่วนเมสันเมาส์ผมตั้งข้อสังเกตว่าน่าลองให้เมาส์ได้ลองเล่นกับทีมชุดในครึ่งหลังดูบ้าง โดยเฉพาะเด็กๆอย่างแดนกอร์แฮนเซน ฮูกิล หรือแม้แต่ดอนนี่ที่ลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้ เพราะเมาส์นั้นมีแรงกระหายและพลังงาน ถ้ามีคนที่รู้จังหวะกับเขาแบบวิ่งมาเชื่อมบอลหรือทะลุไปรับบอล ในพื้นที่อันตรายไม่ทับตำแหน่งกันน่าจะช่วยดึงศักยภาพของเขาได้มากกว่านี้ ไม่รู้ว่าแฟนเพจแฟนช่องคิดเหมือนกันหรือไม่ครับในประเด็นดังกล่าว ผู้เล่นแดนบนอันโตนี่ อามัดเดียโลและจอร์นซานโชจังหวะยังไม่ลงล็อกในหลายครั้ง เปลี่ยนโอกาสที่เกิดขึ้นเป็นประตูไม่ได้ การลองสลับตำแหน่งของเทนฮากให้อันโตนี่มาเล่นซ้ายก็เป็นการลองทีม ได้เรื่องความมุ่งมั่นทุ่มเทและหวือหวาครับ แต่จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคมอยู่ ขณะที่จอร์นซานโชยังไม่ได้สร้างความประทับใจให้เห็นเท่าไหร่กับตำแหน่งหน้าเป้า ต้องรอดูว่าถ้าเขาขยับมาเล่นปีกขวา หรือมีตัวมาเชื่อมคอยทำชิ่งกัน จะมีฟอร์มที่ดีขึ้นกว่านี้หรือไม่ อามัดได้โอกาสยิงช่วงต้นเกมครับ แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ ซึ่งเกมนี้ผลงานดู drop กว่าเกมแรกที่เจอกับลีดส์แม้จะมี play สวยๆบ้างก็ตาม ครึ่งหลังนั้นผมยังชอบมาเตโควาเล่นเหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่ได้สัมผัสบอลเท่าไหร่ครับ จอห์นนี่อีแวนที่เซ็นสัญญาระยะสั้นช่วงอุ่นเครื่องก็เล่นได้ดี ชิงบอลแรกใช้ประสบการณ์และความเก๋าในการดักบอล อาจจะมีพลาดบ้างแต่โดยรวมถือว่าผ่านเลยสำหรับกองหลังวัย 35 ปีแดเนียลกอร์หรือแดนกอร์เป็นคนที่ถูกพูดถึงมากๆจากแฟนๆครับ จังหวะ assist เป็นการเติมเกมขึ้นไปสูงถึงมุมธง และเปิดเข้ามาให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกยิงแบบ half volley เข้าไป ผมว่าระบบ 4-3-3 เอื้อต่อกอมากๆ กว่านัดแรกที่เจอกับลีดนัดนี้เทนฮากให้กลาง 3 คนยืนเป็นหน้ากระดานครับดอนนี่อยู่ด้านซ้าย เฟร็ดอยู่ตรงกลางและกอเยื้องๆมาขวาทำให้ balance ในการขึ้นเกมทำได้ดี มีคนหนึ่งขึ้นสูงและคน drop ต่ำลงมา ต่างจากครึ่งแรกที่คอบบี้ไมนูรับภาระหนักในแดนกลาง แดนกอร์กล้าตัดฟาวล์กับนักเตะชุดใหญ่ของลียงครับกล้า take ขึ้นโหม่งทั้งที่ตัวเล็กกว่า ครองบอลพลิกบอลและเติมขึ้นมาจ่าย key pass เกมนี้ชัดเจนเลยว่าเขาดูฉายแสงออกมาได้มากกว่าเกมแรกจนแฟนๆต่างประเทศบอกว่าเขาอาจจะพัฒนาไปได้เหมือนกับกาบี้ของบาร์เซโลนาในอนาคต เพราะวิธีการเล่นคล้ายคลึงกัน และมีความเหมือนบางอย่างทั้ง IQ ฟุตบอลและรูปแบบการเคลื่อนที่ ไอแซคเฮนเซนเป็นอีกคนที่ฉกฉวยโอกาสไปได้ดีครับคอยสร้างสรรค์เกมและปั่นป่วนคู่แข่ง แม้จะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่ก็ปั่นป่วนคู่แข่งอยู่ตลอด อีกคนที่ผมชอบก็คือโจฮูกิว เกมนี้ลงมาล้วงต่ำมากขึ้น มีส่วนร่วมกับเกม และกล้าพาบอลเลี้ยงขึ้นไป ไม่ได้เป็นหน้าเป้ายืนรอบอลอย่างเดียว เราได้เห็นความเร็วของฮูกิวที่แสดงออกมาครับสำหรับพระเอกคนที่ยิงประตูชัยดอนนี่ฟันเดอร์เบกสีหน้าแววตาตั้งแต่ลงสนามบ่งบอกถึงทัศนคติของผู้ชนะได้เป็นอย่างดี ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะเจ็บยาวมาก่อนหน้านี้ เรียกบอลเคลื่อนที่ทำให้ตัวเองว่างเพื่อทำให้เพื่อนจ่ายง่ายช็อตยิงประตูต้องบอกว่าตัดสินใจได้เด็ดขาดครับ คิดไว้ก่อนแล้วว่าจะ volley แบบไม่ต้องจับ ซัดอย่างมั่นใจวางเท้าให้เยี่ยม และยิงเข้าไปอย่างสวยงาม แล้วก็ต้องชมบอลเปิดของกอด้วยว่าแม่นยำตรงดอนนี่พอดีเป๊ะ ตอนนี้ดอนนี่เริ่มนับหนึ่งในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นแล้ว ยังไม่รู้ว่าอนาคตดอนนี่จะเป็นอย่างไร แต่ก็เต็มที่กับเกมนี้ก่อน ขอพิสูจน์ตัวเอง ขอโชว์ให้แฟนๆและโค้ชได้เห็น คนแบบนี้น่าให้กำลังใจ เรื่องของอนาคตก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้ว อัปเดตรายชื่อนักเตะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนลงพบกับอาร์เซนอลคือวันเสาร์ต่ออาทิตย์เวลา 4:00 นนะครับ ผู้รักษาประตูนาธานบิชอป ทอมฮีตัน ดีเฮนเดอร์สัน และลาเด็กวิเทค กองหลังเดียโก้ดาโล อัลโรแฟนเดส วิกตอร์ลินเลิฟ แฮร์รี่แม็กควาย ลิซานโดมาร์ติเนส ลุคชอ ราเฟลวาราน อารอนวิสซากา และเบรนดอนวิลเลียม กองกลางอามัดเดียโล อันโตนี คาเซมิโล คริสเตียนเอริคเซ่น บูโน่แฟนเดส แดนกอร์ ฮันนิบาลเมบี้ คอบบี้ไมนู สกอตต์เปโทมิเน เมสันเมาส์ ฟาคุนโดเปรสตี้ จาดอนซานโช และดอนนี่ฟันเดอร์เบก กองหน้าแอนโทนีอิแลงกา โอมาริฟอร์ซัน อเลฮันโดกานาโช อองโตนีแม็กเซล และมาคัสแรชฟอร์ดครับ อัปเดตเรื่องของลามูสฮอยลุนในช่วงท้ายคลิป เกาโชเมคาโตรายงานว่าฮอยลุนเข้าพูดคุยกับลูก้าเปอร์คาซี่ครับ CEO ของอตาลันตาเพื่อยืนยันความตั้งใจของเขาอีกครั้ง ว่าต้องการย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เหมือนเป็นการส่งสัญญาณกับต้นสังกัดว่าปล่อยผมไปที นี่ถือเป็นทิศทางที่ดีมากๆที่ยูไนเต็ดจะได้เปรียบในดีลและต่อรองให้ราคาลดลงมาครับ หวังว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเชียร์แมนยูไนเต็ดเคียงข้างกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ